ค่ำคืนนี้มีดวงดาวคอยเฝ้าดูหนุนตักอุ่นๆของครู กาแล็กซีที่แสนไกลมีละอองดาวเล็กๆดวงหนึ่งชื่อว่า วันหนึ่งกระพริบตัดสินใจออกเดินทางผจญภัย
กระพริบมีหน้าที่ส่องแสงวิบวับอยู่บนท้องฟ้าเคียงคู่กับพระจันทร์แต่คืนนี้กระพริบรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน
ไม่อยากเต้นรำหรือส่องแสงแข่งกับใคร เขาแค่อยากจะหาที่นุ่มๆนอนพักผ่อน
กระพริบจึงลอยละล่องลงมาผ่านกลุ่มเมฆหมอกสีพาสเทล
ลมพัดพาเขาผ่านยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน พริบมองลงไปเห็นความวุ่นวายของโลกเบื้องล่างที่ค่อยๆสงบลงทีละนิดผ่านป่าใหญ่ ผ่านบ้านเรือนที่ค่อยๆดับไฟลงทีละดวงเหลือเพียงความมืดที่แสนปลอดภัย ท้ายกระพริบก็ลอยมาหยุดอยู่ที่ริมหน้าต่างห้องนอนห้องหนึ่ง
เห็นเด็กน้อยและผู้ใหญ่ที่กำลังหลับตาพริ้มกระพริบจึงตัดสินใจวางตัวลงบนขอบหน้าต่างนั้น
แล้วหดแสงของตัวเองให้เหลือเพียงประกายอ่อนๆเหมือนไฟสลัว แสงวิบวับของเขากลายเป็นไออุ่นที่โอบกอดห้องทั้งห้องไว้ เขากระซิบเบาๆไปกับสายลมว่าไม่ว่าวันนี้จะเหนื่อยแค่ไหนให้เราเริ่มใหม่เสมอ พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็จะมาปลุกให้เราเริ่มใหม่เสมอ แต่ตอนนี้ถึงเวลาปล่อยวางทุกอย่างแล้วหลับฝันดีนะ ทุกอย่างก็เข้าสู่ความเงียบสงบที่แสนสุข บางครั้งการหยุดพักไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจแต่คือการเติมพลัง เพื่อให้เรากลับมาส่องแสงได้งดงามกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ค่ะ